สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้มีสินค้ามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นถ่านชาร์จ AA นะครับ ยี่ห้อ Vapcell ครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็คนนิยมซื้อไปใช้กันนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีความที่อยากจะหาถ่านนะครับ ที่มีรุ่น สอง เอ นะครับ ซึ่งมันหายากนะแถวบ้านก็เลยเปิดเว็บไซต์ออนไลน์ดูนะครับอ๋อมันมียี่ห้อนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยสั่งมาแล้วก็ดูจากรีวิวจากช่องต่างๆนะครับ ข้างในเขาก็จะแถมไอ้นี่มาเลยนะฮะ เป็นซองถ่านนะครับ ก็ผมซื้อไว้สองก้อนนะครับ สำรองนะฮะ เผื่อก้อนหนึ่งแบตหมดก็เอาไว้ชาร์จแล้วอีกเอาใช้อีกก้อนหนึ่งได้เลยนะ ผมซื้อมาใช้กับเมาส์ไวเลสนะครับ เพราะมันกินถ่านเหลือเกินนะ กินแบตเหลือเกิน ผมก็เลยหาถ่านที่มันชาร์จได้ดีกว่านะ เขาจะแถมกล่องใส่ถ่านมาด้วยนะครับ ก็กล่องก็จะใส่ได้สี่ก้อนนะฮะ กล่องสำหรับใส่ถ่าน สอง เอ นะครับ อ๋อ ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาดีตรงที่สามารถที่จะขูดหมายเลขนะครับ ไปตรวจเช็คได้จากเว็บหลักของเขานะครับว่าเป็นของแท้นะครับ เพราะยี่ห้อนี้มีคนนำของปลอมออกมาขายนะฮะ ซึ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยจากร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยคือตรงที่บอกเลยนะครับว่ามันไม่ต้องชาร์จกับเครื่องชาร์จก็ได้ มันสามารถชาร์จกับสายชาร์จโทรศัพท์เราได้เลยนะฮะ มีขนาดมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ สอง เอ นะ สะดวกสบายครับ ไม่ต้องซื้อซ้ำบ่อยๆนะ เพราะผมก็บางทีก็อาจไม่มีเวลาออกไปตลาดนะครับ ก็เลยแบบหาซื้อถ่านที่มันสามารถชาร์จได้ดีกว่า มาใช้งานนะครับ แบตหมดก็ชาร์จ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวรูเสียบดูชาร์จแบตนะครับ อยู่ในตัวถ่านเลย ซึ่งน่าจะเป็นจุดขายเลยนะ ยี่ห้ออื่นอาจจะยังไม่ค่อยมีใครทำมานะฮะ แต่ยี่ห้อนี้เนี่ย ยอมรับเลยว่าเขาไอเดียดีมากนะครับ มันสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องชาร์จ แต่ซองที่เขาแถมมามันใหญ่ไปหน่อยนะฮะ ซึ่งก็บอกเลยว่า ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า พอใช้จริงๆก็ไม่ได้ใส่ซองอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากที่แถมซองมาให้นะครับ อ๋อสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่อยากจะซื้อถ่าน สอง เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วความจุตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย สามารถ ดูที่ รายละเอียดคลิปวิดีโอใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ แล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับ นี่นะฮะ ผมก็ลองเสียบ ลองใส่กับ ตัวเมาส์ที่ของผมที่มีอยู่แล้วนะฮะ คือใช้ได้นะฮะ ใช้แทนถ่านทั่วไปได้เลยนะครับ มันสะดวกนะครับ คุณผู้ชมอยากจะหาถ่าน สอง เอ ที่สา- สามารถชาร์จได้เนี่ย คุณผู้ชม ซื้อได้เลยนะครับ กับเมาส์ของผมนะฮะ เรามาดูวิธีการชาร์จกันบ้างดีกว่านะ ก็ ใช้สายชาร์จ Micro USB นี่แหละครับ สายชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ย แล้วก็ เสียบเข้าไปใน ช่องเสียบ ของถ่านเลยนะฮะ ช่องมันก็ใช้ได้เลย พอ พอเสียบไปแล้วก็จะเป็นสีแดงนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็ทิ้งไว้เลยนะครับ จนกว่ามันจะเต็มนะ สะดวกสบายครับ สามารถหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดมีความประสงค์อยากจะ ซื้อถ่านรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการ ชมรีวิวของผม ถ้าชอบรีวิวคลิปนี้ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ